สวัสดีจ้า
ครับ
ส่วนหวกด้วยจ้ะจ้าลายอาหารขนาด สิเอาอย่างกันแท้
ไปไปมามามานี่นะอันนี้นะบาทเดียว
บาทเดียวคุ้มเลย โอ้ยอันนี้ก็จักบาทนี่ บาทเดียว โอ้มีเมียงเหนียวพร้อม
บาทเดียว โอ้ยจากใหม่อยู่ใส่
เอาลอดตะข่ายพู
ไม่ เห็น
ไม่ฮื้อเลยดิ
นี่ไปทางซ้อน
ไม่ถือนี่นะไม่บ่
อืม
อ๋อ
มีไม่
เมื่อไม่ในน้ำเนาะ อยู่ห่างใด อยู่ข้างพี่บอก
ข้างใดก็เป็นคนนะเนี่ย เข้าหันบะ
เมื่อไหร่
ลากไปใส่ ก็บ่ลากใกล้ๆเห็นไหมเจ้าจ้อหั่นนะ
จอดสิลากไปเลยทางน้ำป่า
เอามาสามาสามาเอา เอามันคือขึ้นสะข้างตัวบ่เป็นอย่างไรตัว บ่ได้เอาลงลึก เอาดีๆ
บาทเดียวพอ
ไปหอดสุดพุ่นเลยบ่
หลายเจ็บแอว
ไปหอดสุดพุ่นเลยบ่
ด้านยังไงบาท
อึ๊บ
โอ้โห
ซ่อนแล้วเด้อจ้ะ
นาย
สองบาทสามบาท
เที่ยวคุณจะจ่อยบ่
ขึ้นจ้อๆได้ ขึ้นตรงนี้บะ เอา เฮาถ่ายอยู่เทิงนี้เด้อ ใส่แรงงาน วืบ อ้าว แววแวว
มีแต่เงี้ย
อยู่ใสอ่ะ
อีเด็ก
อยู่ใส
ว้าวขนาดเลยคุณน่ะ
อ่า
อ๋อ มีแต่หวก
ไหน
อู้ดำปีกเลยน่ะ
โอ้ย
บ่เห็นตาบ่
มันบ่เห็นมันไกล
คุณน่ะ
ดิ
อ๋อ เออ
พวกกบก็มีบ่ฮะ
เออหัวกบก็มีเฮ้เด้
อืม
ทั้งกบทั้งเขียดเลยเอาขึ้นมา
นี่ดิกบด้วยนี่นี่นี่กบนี่นี่
นี่ดิกบ
อืม มาขึ้นมาก่อน มันสั่นมันเป็นอย่างไรโอ้โอ้ขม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  เอาแน่ ฮับก่อนฮับก่อน
ขึ้นได้อยู่บนนั้น
ฮับก่อน ต้องเลือกแน่นี่เฮาสิ
เลเต
ไม่ต้องเลือกก็ได้เอาขี้เหงื่อออกพอ
ก็เลเตนะ
หมดหลายหน่อย
หมดคัน
นี่ดิ ปฏิทู
พวกน้อยก็ยังนั่นเลย
เออเอา
มันเป็นยังมันบดับดอกมันยังหลายอยู่
โอ้โห
อืมเอาเอาซิดลงเลย
มันคือห่วงอย่าง มันคือห่วงอย่าง
หวกอึ่ง
อึ้งอ่างมันดีเบิ่งหัวมันดิ
อึ่งอ่างนี่เด็เจ้าบึ่งนี่ บึ่งที่หัวมันเด้อจ้ะนี่
บอ
เห็นบ่วะ มันคือบ่เห็นนะเนี่ย
ลาย
ตัวน้อยๆนี่มันมันคือห่วงอย่าง
มันเป็นลายลาย หัวเขียดมั้ง
หัวเขียดบ่แน่นหัวเขียดด้วยนี่หัวน้อย นี่ เอาจ้ะ เอาเลือกขี้เหงื่อออกจักหน่อย อย่าซิดลงน้ำเด้อขี้เหงื่อนี่เด้อ มันสิขึ้นมาอีกดิ เดี๋ยวเลือกออกเลย สวย
โอ้เครียด
เต็มแย่งเลยเขียดก็มี ตัวน้อยๆนี่มันมีขาแล้วมันคือง่วงอย่างนี้นี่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 นะ มันมีขาแล้วด้วยตัวนี้
โอ้ยตื่นเบิดอื้อห่วงยังวะ
มันมีขาแล้วจ้ะห่วง ห่วงห่วงเขียดแน่ๆเลยห่วงเขียดที่ว่าเขาจับเขาไม่เขียดกระป๋องเขียดกระเป๋งอะนะ
อืมอืมคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นล่ะ
เพราะมันตัวน้อย
นี่
อืม
อืม
มีขาแล้ว
หัวกบก็มีเห็นมั้ยนี่พูดอ่ะ นี่เห็นบ่หัวกบพวกนู้นนี่
หัวกบหัวเขียดหรือหัวักบ
เห็นบ่นี่ นี่ห วกบนี่นี่ นี่
แอบแอบแอบ เอาเอาเอาใส่ใส่
เอาใส่เนี่ยนี่เอาใส่เนี่ยเดี๋ยวหอบใส่เลยไปติ
เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้แล้วก็กรุบกรุบกรุบเขาเลย
เอามือนี่ตองตองออก
นี่นะ เทป้าลงด้วยแบบนี้ เอาอีกจักบาทปะ เอาไปแกง้
เนี่ยเต คันบ่คันบีบที
บ่ได้บีบ กะลวกน้ำห้อนต้มน้ำห้อนเดือดเดือดจักหน่อยหรืออุ่นๆจักหน่อยนี่กะ ลวกเพิ่นเลย ไปถ่ายเพิ่นแน่นเอามาพี่เร็ว สมน้ำไม้เฮาอีกแล้ว หน่อหลายขนาด นี่ นี่เดหน่อเต็มเลยจ้ะ พายากมาเอาเด้อ หน่อไม้
โอ้โห หลุมหลุมหลุมหูแล้วว่าอยู่หันนี่หลุม
ก็ที่ขึ้นทางนี้นี่ขึ้นตรงนี้เด้อ แต่แน่นฟ้าย่างมา
ไปย่าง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 
โอ้ป่ายังนี่
อืมบ่ย่างเร็วก็ได้ดอกแต่ว่า มันบ่ออกดอก เอ้ยเบิ่งอาหารเนี่ยเถอะ
มันแหงมันคือ
เรื่องผ้าพูด
ไม่หยังปลาหยังฮะ
ปลา ปลาปลาเขาปลาเข้าคุณปลาขาว
หลายบ่
เออหลายแล้ว
อุ้ยพุ่นน่ะ
คุณปลาขาว
อุ้ยปลามันอยู่ในป่านี้
อืมคุณปลาอู้ลูกปลากับนี้
อุ้ย
โอ้ยลง
เดี๋ยว เอาออกก่อนนะ ดีอุ้ยปลาได้หลายอยู่ตัว
ไปไปที่ร่มๆหน่อยดิร้อน
โอ้ยอย่าตีฉัน อู้ปลาขาว
โอ้มีแต่ปลาอ๋อเขาต้องลากเข้าตรงนี้
อืมปลามันหลายเมื่อกี้มันโดดหลายก็ยังนี่คุณน่ะ
ปลาขาวหลาย ปลานี่ดิหยะ เอาหยะเอาก็ได้จ้ะ เอาโต้มันไปทางกันดู
อ่าทำมา
โอ้ย
เอาโต้มันไปทางเดียวกันดู
กุ้ง ไงหนึ่งนี่
กุ้งก็มี
อืม
อืม ลูกอึ่งก็ได้เนาะรอบนี้
บ่บ่บ่มันอยู่แต่ในพุ่น
ได้แต่ปลา เอาใส่กันเลยเดี๋ยวเราก็ยังสิเลือกที่ยังอยู่ คิดว่าปลาอย่างนี้ปลาอย่างนี้
นี่เด้ ปลาขาว
ปลา
ปลาขาวหรือ
ปลาปลาซิว
ซิว
ปลาซิว
เข่าบ่
ซิวใหญ่
ซิวเข่าบ่
อืม อ้าวได้ฮอตปลาแบบทีนี้
ปลาซิว
นี่ หลายอยู่จ้ะนี่ได้ฮอตหอย
เงินลง
มันบ่หลายเนาะถ้าหลายนี่เอาไปตำบะหุ่งเนาะโยนดู เก็บเลยจ้า เอา
โอ้ย
ตกใจ เอาคือบ่ใส่ของใส่แต่ว่าป้านี่
เออคือบ่เก็บใส่ของเอาของมาดู
เน้นโอ้ยของเอาพายไว้อยู่ข้างเลยโอ้ยแต่แล้ว
ยังไม่ได้เลือกอีกเห็นไหม
บ่ปากบ่ติงมีของกันเลย อะใส่ของเลย
สดดีบ่คักเลย
อืม โอ้ของก็มาถึงงานอยู่ตัวนี้
อืมลูกปลาซิวหน่อยเห็นไหม
อืมเอามันลงไปก่อนเดี๋ยว เอาลงไปปล่อยข้างล่างเอา
มัน มันเข่ามา
มกเนาะกบกบอะ ปลาน้อยเอามกเนาะ
ตัวน้อยเดี๋ยวเอาบ่นี่ เอาบ่นี่
เอาไหม หรือสิปล่อยก็ได้ ปล่อยก็ได้เอาไปกินมื้อใหม่ เอา อุ้ยบ่เห็นกุ้งตัวนี้
อืม
พี่น้อง เซ็ตเฮา ปั๊บไป
มันคือหัวยังหัวเขียดหัว
อืม
หัวเขียดเนี่ย
ต้นโตอย่างนี้
อืมกุ้งมันแต่ตัวใหญ่ๆเอาเก็บเบิดเลยจ้ะ
ลูกออสเพิ่งเกิดใหม่ๆเลยเลยนี่
ไปเริ่มจากนี้ไปคืนพุ่นบัดนี้
เอา
หัวเข้าไปใส่วะมุมทาง
เล่นเอามาใส่ได้ไหม
เขาน่าสิเขาน่าจะไปสอนญี่ปุ่นเขามาไหมเนาะ
เอาไปด้วยไปทางใดก็ได้
ไปค่ะ
เอาเอาเก็บเบิดแหละปลาน้อยนี่เอาไปซิดลงข้างล่าง
เอามาพี่มาดูห้างพี่
นี่ ห่วงเขาก็ยังได้สำเก่าอยู่ได้ปลาโอ้ยเตี้ยเอ้ยเธอก็มานอนอยู่ข้างสันเนาะสันก็เหยียบเอาตัว ไป ซีสันไปทางไหนถ่ายอยู่นี่เด้อ เขาถ่ายเขารัดเขารัดเขาอยู่นี่มาแล้วจ้ะ
เอาในป่านะเขา
ปลาเข้าอีกแล้วบ่
อืมอืม
เอาปลาแล้วบ่อึ่งเขาเดซ่า
ดูดิโอ้ยโดดต่ำเอื้อยบุ้งดูเออ
ลุม แน่นกันเลย อยากเล่นน้ำก็บ่บอก คุณนาเขาไปเล่นน้ำกองมันนะ
คุณน่ะบุ้งมันโดดเข่าคุณน่ะปลา
คุณนาโอ้ยยกได้ไหมแน่น
คุณน่ะคุณนี่ บุ้งดู เดี๋ยวจะยกขึ้น
ลูกอึ่งเฮา
มีบ่บุญเลย
คุณ
บ่มีลูกอึ่ง
อ๋อปลา
ลูกอึ่งเฮาค่อยเอาทางพุ่นเฮาเอาปลาก่อนก็ได้ โอ้ยมีแต่แม่งามๆแม่ปลาก็เลย
คุณน่ะ อืมมึงดูคุณน่ะ
มีแต่แม่ใหญ่ๆ
คุณน่ะป้า
นี่เด้อุ้ยหอยก็คือหลายแล้วว่าบัดนี้
อืมเอาโลดเอาโลด
ตำบะหุ่งได้นี่ตำบะหุ่งกินเที่ยง
แม่ป่า
เน้นเอามาดูห้อง ปลาจักปลาจักอึงเอาเอาใส่แยกเลย เอาเปิดของดู
เรียกของ
งามขนาดเนาะห้องนะ ตัวใหญ่เนาะ
เออตัวงามโอ้มันเต้นออกเมื่อกี้นี่
ปลาซิวดินี่
ปลาซิวยัง
ไปซิ้วเขา
ปลาซิวเข้า
ซิวอ้าว
ซิวอ้าวแบบนี้ซิวอ้าวเบอร์เบน
ซิ้วเขา
ซิวเข่าอะไรซิวใหญ่ ใหญ่ดีปะคะ นี่
มา
หัวแบบนี้อุ้ยบาทเดียวได้สองอย่างเลย ไม่ได้กุ้งเนาะสิได้อย่างที่สามนี่
อืม อืม อืม
ปลากระตัวงามอีหลีเนาะไปไปไปเอาโอ้ยนี่ดิกุ้งพี่น้องมันกำลังสิลงน้ำ
กุ้งอะเอาใส่น้ำปลากุ้ง
อีเหนียว
อันนี้เอาใส่น้ำอึ่งนี่ นี่ เอาเตี้ย บอกว่าเตี้ยไปอยู่ไกลๆ เตี้ยก็ไม่อยู่น้ำห้องนั่น
มีเด็กกุ้งเอ้า
เอาไปแม่นี่
อืมกุ้ง
เอาใส่กุ้ง ตัวใหญ่เนาะกุ้งก็ได้แต่ว่าถ้าว่าสิเอาแต่กุ้งเนี่ยมันคือสิบ่ได้กินกุ้งหนึ่งเนาะ
อืม
มันบ่ได้หลายขนาดนั้น ไป
มันหนาม
อาจารย์ เบิ่งบาทต่อไป มาแล้ว
กำปตัดเงียงตัวนี้ออกนะ แม่บาทเดียวเลย
ไม่เอา
สามสี่ต้นป่ามันยังตัวฮะ
เอาแย่งพ่อตัวค่ะ
คุณยังยืนอยู่ย่างขางย่างย่างกูเดียวพอ
อะไรมา ปลาซิวสิได้เข้าลูกอึ่งยันไปอยู่มุมพุ่นแล้วเดี๋ยว เขาค่อยอาหารจากโค้งตรงหันจากโค้งหันไปทางพุ่นลูกอึ่ง เอาปลาก่อน
โอ้ยดีดูดมึงป่านี่
ปลามันอยู่ทางนี้จ้ะ นึกว่าอึ่งก็จะมีคู่ทางมาแล้วมีแต่ปลาทางนี้
เอาเข้าไปพุ่นเลยบุด
เอาเข้าไปสุดพุ่นเนาะ
ไปสุดเลย
บัดนี้ต้องได้หลายแน่ๆเลย มาจ้ะโอ้ตรงหัน
เออบ่เข้าบุด
บ่มีปลาบ่ยกมึงดู
บ่
ขึ้นขึ้นเลยเถอะ
มีแน่เอาอึ่งขึ้นมาคือเก่าหั่นละจ้า
มาไปก่อน
ย่างขึ้นมาเลย บ่ได้ซอยไผเด้อ <laughs>
โอ้บาดตีน
มีบ่ฮันเด้ก็มีอยู่ฮันเด้
นี่
โอ้กันแล้วว่าบ่มีผู้
แต่ว่าเมื่อกี้มันออกโอ๊ยได้บ่
เออ หอยหอย หอยหอย หอยเฮาก็เก็บ นี่เด้
นี่ได้ปลาค่ะเด็ก
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันบ่ตัวใหญ่คือเมื่อกี้นี่เนาะ
เบิดแล้ว
อยากเบิดแล้วเอามีสำนี่อ๋อ สำนี้ก็ได้ก็ได้หลายแล้วนี่ดิ อืม ได้มกนึงละจ้ะนี่ เก็บค่ะ
ตัวน้อยๆมกแก้วขนาดนี้นี่
โอ้อึ่งเลยนี่
อืม
ออกมาด้วยโคงกระมัง
เขียดซะเนาะ
โอเคแล้ว
เอาเอาใส่หรือยังโดดออกอยู่ปลากันดิ เอามาใส่วุด
มันสดในมกแสบเนื้อตัวน้อยๆนี่
มกแซบมกเลยก็ได้นี่ขึ้นไปนี่ นี่ มกอึ่งบ่มีเนาะรอบนี้
อืมตัว
ไปเอาอึ่งก่อนบ่มานี้ไปทางพุ่นมานี่
ตัวบ่หลาย
เพราะว่าปลามัน มันรี่หรือบ่ปลาเอาค่อยเอา
ไปตำคุ้งเอาไปตำคุ้ง
กล้องไว้
วางไว้
ได้หลายหน่วยแล้ว นี่เลย แกะหัวตำบักหุ่ง วันนี้เขามีโครงการจะไปใส่แน่นี่ <laughs> สิไปเบิกข่วงแหนะแต่บ่รู้ว่า สิมีปลายเขาข่วงแน่ นี่ตัวน้อยตัวน้อยนี่มกแซ่ ใส่ไป
ทุนยังสีใหญ่ไปเลยนั่น
ใหญ่ได้อีกใหญ่ได้อีกอยู่แต่ว่าตัวที่เราเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนค่ะมันไปเบิดแล้ว
อืม อันนี้สุดหลังนี่
มันใหญ่ อืม
แบบฝนตกเรื่อยๆเพิ่นก็ไข่เรื่อยๆเนาะ
เราเราว่าแต่เพื่อนน้อยเพื่อนน้อยเห็นบ่เพื่อนมีขาอะไรได้นี่
อืมอัน อันนี้คือหัวเกียบนี่นี่
นี่นี่ เครียดตรงนั้นนะบ่มีหัวกบที่ตัว
อืม เห็นอยู่ตัวสองตัวนึงได้บ่แม่นบ่
เบิ่งพิษ อืม
หัวกบมีตัวสองตัว มีอยู่หัวกบอ่ะ
อ่ะ คนมาเบิ่งกันอีกบาทนึงเลยจ้ะ บาทนี้สิเอาอึ่งมันนี่สิได้อึ่งหรือสิได้ปลาอีก ลุ้นกันได้จ้ะ มันสิอยู่ในเฮือนี่แหละ เฮาก็คิดว่าจังสั้น
โอ้
ต่อทางเจ้าของบ่ขึ้นเฮ้ยยังบ่เบิดเลยค่ะ น้ำเพิ่นพัดมาจ้ะ น้ำท่วม ต้องได้อึ่งแน่ๆเลยพอเห็นอึ่งเต็มเนื้อ
โอ้เย็บเย็บ
ได้หลายแล้วนี่ก็ได้บาทเนี่ยก็พอถ้าว่าสีสอนปลาอีกก็สอนปลา ลูกอึ่ง มา ขึ้นมาเบิ่งตรงนี้กันโอ้พระเดชปลาก็ได้คือเก่าฮะเด
อืม
โดดดองๆอยู่ โอ้แต่ว่าบัวหลายอึ่งกับบัวหลายปลากับบัวหลาย ตำกัน
อือ เก็บ อุ้ยห่วงยังขึ้นตัวใหญ่เสียทางนี้
หัวเนี่ยหัวเครียดหัวเครียดหัวเครียดไม่แต่หัวเครียดเนาะ
อืม
เอาเอา กำมังเขาออกมาดู นี่ กระมังใหญ่อยู่ด้วยจ้ะนะ แกงได้หม้อใหญ่แล้วด้วยจ้ะนะ ได้ปลาเขาเมื่อกี้นี่
อืม
เขียดเนาะ
ตัวเดียวนี่
ปลาตัวเดียวก็เก็บเก่าฮะลีอึ๊บอึ๊บ นี่มีแต่ลูกเขียด ลูกเขียดแบบนี้ นี่ลูกเขียด ลูกอึ้งลูกเขียด โอ้ลูกเขียดหลายเนาะนี่ดิ
อืมตัวใหญ่พุ่นน่ะพุ่น
จุ่มนี่ แต่ลูกเขียดเออว่าทางนี้มีลูกเขียด
นี่
เอาเนี่ยทุบใส่เลย
บ่ขี้เอาคนบ่
เอาเขียดออกจากหน่อยก็ได้ ได้ทั้งปลาได้ทั้งลูกอึ่งลูกเขียดได้ทุกลูกเลย ลูกปลาก็ได้ลูกอึ่งก็ได้ลูกเขียดก็ได้
มึงดูนี่
อืม
เอา
ปุ๊บปุ๊บไป
ไป พอ
พอแล้ว
อืม
มาสอนลูกปลาอีกบะ อาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยจ้า
เก็บแล้ว รีบเลย มอง
ช่องเจ้านาย Channel นี่เดี๋ยวลูกปลาเขาก็ได้มุกนึงจ้ะ นี่เดี๋ยว หอยเขาก็อยู่พุ่นเดี๋ยวเขาค่อยไปเอา อาจารย์คลิปนี้ก็ ฝากเพียงสำนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า เอาไปใส่แล้ว
สวัสดีครับ
ไป